ทุกคนครับ ทุกคนรู้จักคำนี้ไหมผม คำนี้มันเรียกว่า Animation ใช่ Animation ช่องผมก็นับว่าเป็นช่อง Animation เหมือนกัน ก็ไม่น่าต่ำกว่า 20 คลิปแล้วมั้งที่กับ Animation ของผม วันนี้ผมเลยทำการจะมาสอนเรื่อง Animation ในโปรแกรม Mine Animator ในโปรแกรมนี้ครับผม ซึ่งโปรแกรม Mine Animator นั้นก็เป็นที่ใช้ของยูทูบเบอร์หลายๆคนนะผมทำให้แอปโปรแกรมนี้มันชื่อเสียงโด่งดังมาก แต่ก่อนที่เราจะไปทำแอนิเมชันกันนั้น อยากให้คนรู้จักคำว่าแอนิเมชันจริงๆก่อน แอนิเมชันก็คือการเคลื่อนไหวแบบโดยเร็ว โดยนำภาพนิ่งมาต่อกันนั่นเองครับผม นี่คือแอนิเมชันผม ซึ่งแอนิเมชันนั้นมาจากประเทศญี่ปุ่นผมและถูกพัฒนาในสหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่ 20 ในปี 1970 ทศวรรษ 1970 โอเค ในเมื่อเรารู้ข้อมูลตรงนี้กันแล้วก็ไปเดี๋ยวไปเอาการทำแอนิเมชันกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราเข้าโปรแกรม หลังจากเราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะผมก็ให้เราดูผมว่าโปรแกรมนั้นโอเคไหมโอเคผมกับการเลื่อนในนี้ผมให้เรากดคลิกขวาค้างแล้วก็เดินปกติเหมือนเล่นเกมปกติผม WASD ครับผมถ้าเกิดว่าจะหมุนกล้องแบบนี้คลิกซ้ายค้างเพื่อหมุนกล้องครับผมนี่ป่ะมันจะหมุนอย่างนี้คลิกขวามันจะเป็นการเคลื่อนที่แต่คลิกซ้ายคือการหมุนกล้องนะครับผมส่วนอีกอันนึงก็คือเรียกว่าอะไรนะlooking mouse มันคือการซูมเข้าซูมออกนี่ฮะนี่โอเคนี่คือพื้นฐานแรกๆที่เราควรรู้นี่คือผมจะสอนพื้นฐานกันนะอันนี้เรามากดที่โต๊ะครับผมจะมีสิ่งให้เลือกมากมายอันนี้อะไรวะเนี่ยแล้วก็จะมีพวกไอเทมโอเคผมเลือกมัดคอตหรืออะไรกันนี่ให้ดูพวกท่านดูนะมีบล็อกมีพวกของที่เปิดมีแท็กมีชื่อมีอะไรวะเนี่ยมีแคมเมรามีเอฟเฟกต์มีแสงมีเสียงมีปรับสภาพอากาศโอเคมาเรามาอยู่ที่สร้างตัวละครกันมันก็มีให้เราเลือกนะว่าให้เอาตัวอะไรเพราะว่าเป็นตัวละครของ Minecraft อยู่แล้วโอเค ผมจะเลือกเป็น สตีฟ นี่ผมจะเสื้อสตีฟ โอเคแล้วก็ นี่มา ก็เป็นโมเดล Minecraft นะผม โอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งอเล็ก ตัวที่ skin กดเป็น skin ได้นะผมกดไปที่เมื่อกี้นี้แล้วก็กดที่เข้าไฟล์เอา นี่ฮะสามารถเคลื่อนไหวสตีฟได้ นี่ เคลื่อนไหวได้จะมี keyframe 25 วิเท่ากับ1วินะผม ใช่ไหมใช่5วิต่อ1วิ ถ้าเกิดว่าอยากได้1ทีก็144วินะผม เดี๋ยวเรามาจัดระเบียบ รูปร่างกัน นี่มันก็สามารถเคลื่อนไหวได้ปกติเลย เดี๋ยวผมจะเคลื่อนไหวให้ดูนะ มาตรงนี้ เลื่อนขึ้นมา นี่ แล้วก็ ทำอย่างนี้นี่แต่ถ้าเกิดมันเร็วไปผมแนะนำว่าให้ปรับสัก10เนี่ยมันจะดู smooth มากดูนะนี่ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ดีนะ แต่ผมรู้สึกว่าอยากไว้ที่15โอเคเราไว้ที่15โอเคป่ะ ถ้าเกิดว่ายิ่งเอาไว้ไกลจากจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะยิ่ง ช้าลงแต่มันทำให้ smooth ขึ้น โอเค แล้วก็ตรงนี้แขนทางนี้ ผมจะทำให้ดูนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วางจุดเริ่มต้นไว้เห็นป่ะ เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บเนี่ยป่ะแขนก็ไปนี้มันดูไม่ smooth มันดูแย่ <laughs> เราต้องวางจุดเริ่มต้นไว้ นี่แล้วก็ ขึ้นมา ผมจะเรียก keyframe ว่ามันจุดเริ่มต้นแล้วกันนะเพราะว่าจะได้เรียกง่ายๆหน่อยป่ะนี่ ก็ smooth ขึ้น แล้วก็เราจะ นี่เดี๋ยวเราปรับมันเลย ถ้าเกิดว่าดูไม่ smooth เราก็จะอาจจะปรับให้มันไปไกลขึ้นเนี่ย อาจจะดูเร็วไปนะผมจะปรับมาอยู่ที่30นะดูนะ ดูนะนี่ดูนะฟึบฟึบเห็นป่ะก็จะดูดีขึ้น หรือเปล่าวะน่าจะดูดีขึ้นแหละ โอเคดวง ข้างหน้าของอเล็กก็ปรับได้เหมือนเดิมโอเคมาเรามาเสก item มั่ง item เราจะเลือกกันคือดาบ นี่ ก็ ตอนเรากดเลือกนั้นเราอย่าเพิ่งคลิกนะผมให้เราปล่อยเมาส์ปล่อยการคลิกไว้ก่อนเลย พอเรากด item ปุ๊บเราก็ปล่อยเลยครับผมให้มันเลื่อนปกติ อย่าเพิ่งกดคลิกไม่งั้นมันจะกระเด็นไปไกลนี่เห็นปะ ตรงนี้ก็ปรับได้ผมปรับหมุนปรับอะไรก็ได้ หมุนตรงนี้ สนุกสนุกแล้วก็กดตรงนี้ เพื่อเป็นการปรับขนาดปรับรูปร่างผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะแต่เห็นปะขนาด ความสูง แล้วก็ เดี๋ยวเราเรียน โอเคแล้วก็ความหนา ปรับนี่ป่ะโคตรหนาเป็นไงล่ะหนาป่ะล่ะ โอเค แล้วก็ผมวันนี้ก็ปรับได้หมดเลยนะ นี่ ปึ๊บนี่ป่ะโหโคตรหนา โอเคหมดกับ item แล้ว จริงๆมันก็เลือกเลยอย่าง โอเค เราปรับเอาเหมือนเดิมก่อน โอเคมา เราจะไปดูอันต่อไปเดี๋ยว อันนี้ผมทำอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวลบ keyframe ตรงนี้ออกกัน เอา keyframe item มาผม โอเค มาต่อไปคือบล็อก ก็จะมีบล็อกให้เลือกนะ บล็อก Minecraft มันก็มีเลือกให้เลือกปกติเลย เดี๋ยวเราผมเสกมาสักบล็อกแล้วกัน เป็นบล็อกไม้ นี่วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือของที่เปิดได้นะ ผมจะเลือกเป็นหนังสือ นี่ วางตรงนี้ เป็นไงล่ะ ดูดีมีความรู้ โอเค ก็โหดูดิ มีอะไรอีก มันก็มีของให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะ ให้เราสามารถเลือกได้ อันนี้เป็นบล็อก บล็อกนี้คล้ายๆจะเหมือนคล้ายๆบล็อกของ Blender ผมที่มันจะมีขึ้นไว้ตรงกลางนั่นแหละ โอเค แล้วก็มีแท็ก แท็กนี่เอาเป็น 3D หรือเป็นอะไรไหม ผมไม่เอานะ เพราะว่ามัน ไม่จำเป็นเท่าไหร่ โอเค แท็กหาย แท็กอยู่ไหน แท็ก ไอ้ ตึ๊บ นี่ ไว้ต่ำเชียว ขึ้นมา วิธีการจะเปลี่ยนชื่อนะผม ของการเปลี่ยนชื่อแท็กเนี่ย มันก็ใช้ เดี๋ยวกดเข้าไปตรงนี้ก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวกดเข้าไปตรงนี้ เห็นปะจะมีเห็นชื่อแท็ก อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไว้ตั้งชื่อ เนี่ย มันจะเปลี่ยน ตั้งชื่อด้านซ้ายเนี่ย ถ้าเกิดจะเปลี่ยนชื่อแท็ก ก็กดอันนี้นะผม นี่เขียน subtitle ผมจะเขียนเป็น เอาเป็น FUCK UP ไม่ต้องแปลนะ แปลว่าอะไร โอเค หมดไปแล้วกับฟอนต์ หมดแล้วนะ โอเค แล้วเราก็ ทำปรับสีได้ สีแดง อันนี้คือ อันนี้เอาผสมมา โอเค นี่ โอเค ที่หาแปลกันนะผม อันนี้พินผมไม่รู้นะคืออะไร อันนี้แคมเมล่าคือกล้อง ก็เอาไว้ถ่าย นี่ ไว้ถ่าย ถ้าเกิดว่าเรากดปิดแคมเมล่าเนี่ย คือมันจะหายเลยใช่ไหม ถ้าจะเปิดมันอีกครั้งนึงให้เรากดตรงมุมขวา ไม่ได้กดเข้ากล้องอันนี้นะ ไม่ใช่ Blender กดมุมขวานี้ นี่ ปึ๊บ กดเข้าไป กล้องก็จะกลับมา โอเคนะ โอเค อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ มันคือการปรับภาพที่เราต้องเห็นในจริงๆในวิดีโอ เราปรับมันเดิมก่อน เขาเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้นะ อันนี้เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เต็มเลยให้เราเลือกกัน ระเบิด โอ้โห ไฟ ควันไฟอะไรนะ ตะเกียกประกาย โอ้โห อะไรเต็มไปหมด เอามาเอานี่แล้วกัน มันสวยดิ ไปตรงนี้ ถ้าเกิดว่าอยากให้เอฟเฟกต์มันขึ้นนะ เราก็ต้องนี่ก่อน วางจุด mark มันก่อน แล้วก็ เดี๋ยวมาจุด mark จุดเริ่มต้นก่อน แล้วก็ปรับไอ้นี่ แล้วก็ไว้สัก5 โอเค ก็ปรับคืน ดูนะ ชึบ นี่เห็นป่ะ มันก็จะขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาฟึบนี่ จะขึ้นมาอย่างนี้แต่ก็หายไปแต่ก็ขึ้นมาอยู่ดีแหละ ในวิดีโอมันจะมีอยู่มั้ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปรับ keyframe อะไรเนี่ย มันอาจจะพูดติดๆขัดด้วยนะว่าผมคลิปนี้อัดไม่นานแล้วแล้วผมเพิ่งมาพากย์อันนี้แสง โอเคแสงไว้อย่างนี้ ถ้าเราอยากเห็นแสงต้องประมาณตอนคืนเนี่ยจะเห็นจะชัด โอ้ยยังวางก่อนดีกว่าเหี้ยเกะกะโอเค เราสามารถปรับสีแสงได้ อันนี้เขาเรียกว่าไฟอะไรอะไฟที่มันย้อยลงมา ผมไม่รู้มันคือไฟอะไรไฟสลูปเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จึ๊บ เราต้องปรับเป็นกลางคืนเราจะได้เห็น กลางคืนกลางคืน นี่ ปรับเป็น time ฟึบ ถ้าเกิดมองอย่างนี้นี่ก็ไม่เห็นนะผมเชื่อผมเถอะ ให้เรา นี่เราจัดแสงกัน ให้เรามากดตรงนี้ นี่ปึ๊บเห็นปะมันก็จะเห็นแสง แต่เรายังถ้าเกิดเรายังไม่เห็นตัวเองแปลว่าเรายังปรับกล้องไม่ดีโอเค แล้วก็ปิดเหมือนเดิมนี่เห็นแล้ว แต่นี้เป็นไฟแบบมันส่องเฉพาะหน้า เห็นปะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก ทำเดิม โอเค แล้วก็ปรับได้นะผมแสงไฟ โอเคเราปรับตอนเช้าก่อนแม่งมืดผมมองอะไรไม่เห็นเลย มีอะไรอีก อันนี้เพลง อันนี้ปรับสภาพอากาศ จึ๊บ ก็อากาศปรับง่าย ก็ทำเหมือนตอนเริ่มต้นเลยผม เดี๋ยวเป็น ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อหรอก โอเค อันนี้ keyframe เวลาเราวาง keyframe ไว้หนึ่งอัน อันนี้ก็ปรับสภาพอากาศเป็นตอนคืนปุ๊บ นี่เห็นปะปุ๊บนี่ อันนี้ก็เรียบร้อยเป็นสภาพอากาศตอนกลางคืน แล้วก็ปรับตอนเช้าได้ด้วยนะ แล้วก็ปรับตอนเช้า นี่ไง ดูเลยจึ๊บจึ๊บ ก็ นั่นแหละ แล้วก็เปิดนี่ นั่นแหละ โอ้ เป็นคลิปที่พูดยากเหมือนกันนะเรื่องสอนคนเนี่ย โอเค คลิปนี้ ก็คงมีเท่านี้แล้วผม เพราะว่ามันไม่มีอะไร นี่อะไร อันนี้ soundtrack ใส่เพลงได้ นะ เราใส่เพลงได้ แต่เราผมไม่มีเพลงให้ใส่ก็ อย่างนี้แล้วกัน เป็นคลิปที่สอนครั้งแรก ไม่รู้คนดูจะชอบไหมนะ ถ้าชอบก็ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย อันนี้ render ผมเพิ่งหัดสอนคนครั้งแรกแล้วเนี่ย ก็เลยตุกมันเลยตุกกุกกักๆหน่อย ก็มันดูไม่ค่อยโปร มันดูไม่ค่อย flow เท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำสอนเดินแล้วกัน ว่าเดินไงให้มันดูดี เนี่ย อันนี้แค่แบบเริ่มต้น เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้สวัสดีครับ การเคลื่อนไหวหรือการเดินนั้นสำหรับแอนิเมชันแล้วนับว่าเป็นพื้นฐานมากๆผมในการทำแอนิเมชันหลายๆเรื่อง ซึ่งแน่นอนว่าการเคลื่อนไหวนั้นจะทำให้แอนิเมชันเดินต่อไปในเรื่องของมันได้ นับถึงการเดินเช่นกันนะผมวันนี้จะมาสอนการเดินในโปรแกรม Mine imetor อีกเช่นเคยนะผม ก็จะเป็นพื้นฐานเล็กๆ ไม่ใช่ลง ลึกขนาดนั้น ถ้าลงลึกอีกขนาดนั้นเดี๋ยวผมมาสอนครั้งหน้าแล้วกัน แต่อันนี้เอาแค่พื้นฐานไปก่อน โอเคเราเข้าโปรแกรมก่อน โอเคไป พอเราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะผมอย่างแรกที่ทำคือเสกตัวละครมา นี่ตรงนี้ปึ๊บมาให้ โอเค แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือจัดท่าทางให้เหมือนการเดินที่สุดนะผม โอเคมา เราจะมาจัดท่าทางกัน สิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกคือการเอาแขนขึ้นมาตรงนี้ นี่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็หักงอมันหน่อย โอเค หักงอหักงอ แล้วแต่ใครทำไงก็ได้ผมนี่ก็จะไว้ตำแหน่งที่มันคิดว่ามันเหมือนการเดินนะผม อีกครั้งหนึ่งเช่นกัน โอเค โอเค เราได้ท่านี้เสร็จปุ๊บ สิ่งเราทำต่อมาก็คือขา ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดแขนไหนไปทางไหนผมยัน อันนี้คือแขนขวา อันนี้แขนซ้ายใช่ไหมผม แปลว่า ขาขวาต้องออกก่อนขาซ้าย เอ้ยใช่ป่ะเออนั่นแหละ ขาขวาต้องออกก่อนขาซ้าย โอเค เดี๋ยวเรานี่จัดกล้องแป๊บนึง โอเค ขาขวา ไม่ใช่ขาขวา นี่ขาซ้าย โอเค มานี่ขาขวา นี่ แล้วก็ต้องยกขึ้นมา แต่อันนี้ผมจัดระเบียบแขนใหม่กัน มันดูเหมือนกันเดินเท่าไหร่ โอเค นี่ ขาขวาต้องออกมาก่อน แล้วก็หาจะหักงอนิดนึงก็ได้ ให้เหมือนการเดินที่สุด โอเค นี่ก็เราก็ได้ท่าเดินแล้วผม โอเค ต่อมาก็คือการวาง keyframe ผม โอเค ถ้าเกิดจะทำให้ตัวละครเคลื่อนไหวได้แล้วต้องวาง อันนี้ไม่ใช่อันนี้จัดมั่ว เอ้ย ลบไปก่อน ลบไปก่อน โอเค อย่างแรกเราต้องทำก็คือการวาง keyframe ตรงนี้ ให้ตัวละครเราเคลื่อนไหวไปครับผม ดูนะ นี่ ปึ๊บ เคลื่อนไหวไป อันนี้คือสิ่งที่ทำไม่ถูกนะผม ก็คือเราไม่ควรวาง keyframe ไว้ตรงอื่น มาดูนะ ถ้าเกิดวาง keyframe ตรงนี้ แล้วผมไม่ได้วาง keyframe ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย มันจะเป็นไงดูไหม นี่ครับผม มันก็จะเคลื่อนไหวไม่ได้เหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับผม ก็ต้องเอา keyframe ไว้ที่เดิม นี่ไว้ keyframe ไว้ที่เดิม แล้วก็ มาจัดเรียง keyframe ครับผม นี่ การวาง keyframe นั้นก็เหมือน speed ในการเดินครับผม ถ้าเกิดเราวาง keyframe ไว้ไกลแค่ไหนก็จะช้าขึ้นแค่นั้น โอเค ผมจะไว้สัก 110 ไม่ 110 ป่ะ หรือ 120 ตามไม่ค่อยดีด้วย โอเคป่ะ เนี่ยก็จะปรับ speed ความช้าลง ดูสิ ช้าขนาดไหน โอเค พอได้ความเร็วที่เหมาะสมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำท่าเดินอีกครั้งหนึ่ง โอเค แล้วก็ อันนี้คือวาง keyframe ให้ครบ ตัวที่เริ่มต้นนะผม แล้วเราก็มาเหยียบมาหน่อย เหยียบมาประมาณสัก เกินสัก10ผมแนะนำว่าให้เว้นช่องไว้หน่อยก็ดีนะ เพราะว่าจะ smooth ขึ้น โอเคนี่ แล้วก็ปรับขา โอเค ปรับขาแล้วก็ให้มันขาเท่ากับขาขวา อันนี้ อันนี้ก็ปรับเหมือนเดิมครับผม นี่ แล้วก็แขนด้านนี้เราก็จะหัดลงไป แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะขึ้นมา นี่ เรามาดูกันก่อนนะว่าได้ไหม โอเค เห็นป่ะนี่ ปึ๊บ นี่ไหมฮะ มันจะดูดีขึ้นเห็นป่ะ เหมือนการเดินขึ้นไหม โอเค แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผม แล้วเราก็จะก๊อป keyframe ตรงนี้ออกมา ชึบ โอเค ก๊อป keyframe ออกมา แล้วก็วางไว้ที่ 20 ให้เว้น1ช่องไว้ผม เว้นทุกๆ5ไว้ผม นี่ นี่นะ ฟึบฟึบฟึบ เป็นไงล่ะ ก็จะดู smooth ขึ้นนะผม โอเค แล้วก็ จากนี้ก็ก๊อปไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงอันที่120หรือ110นั่นแหละ ตาไม่ดี โอเค รีบวางไปเรื่อยๆผม วางไปเรื่อยๆ จึ๊บ ผมจะวางนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ keyframe เราต้อง keyframe ที่เราตั้งไว้แต่เริ่มต้นนะผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่ ถ้าเกิดเราถึง keyframe ที่ถึงแล้วก็ เราก็จะทำให้มันเป็นเหมือนเดิมครับนี่ดูนะ นี่แล้วก็กดตรงนี้กดรี จึ๊บ รี จึ๊บ โอเค กดนี้กดรี โอเค ตอนนี้ก็เหมือนเดิมแล้ว ดูนะ ดูแอนิเมชันการเดินผม หนึ่ง สอง สาม ไป ปึ๊บ โอเค นี่ ดูนะ ปึ๊บ อ๋อ ไม่ไปอะ ไม่ไป โอเค เดินละ นี่ มันก็ smooth ขึ้นเห็นไหม ก็คือการเดินนะผม โอเค ต่อไปผมจะมาสอนการวิ่ง ซึ่งแน่นอนว่าการวิ่งนั้นก็จะทำในแบบที่เร็วขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวมาดูการวิ่งกัน โอเคผมต่อไปการวิ่งผมทำเหมือนเดิมแล้วผมจัดท่าทางเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะจัดท่าทางให้เสร็จก่อนนะผม โอเค แล้วก็หลังจากที่เราจัดท่าทางเสร็จแล้วผม ก็มาบันทึก keyframe เหมือนเดิมผม โอเค แล้วก็เลื่อนไปผม การวิ่งผมจะแตกต่างกับการเดินตรงที่ว่าเราต้องบันทึก keyframe ให้สั้น เนี่ย แล้วก็ทำเป็นต่อเนื่องทีๆกันไป โอเค ขอไปฮะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เนี่ย ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ก็ต้องพยายามนิดนึงนะผม ไอ้ขั้นตอนนี้ ก็อาจจะยากหน่อยละ แต่ก็ทำได้แน่นอนนะผม นี่เห็นป่ะ ถ้าเกิด speed ยังไม่ถูกใจพอ ก็เราก็ปรับความเร็วให้มันในนี่ขึ้น เนี่ยผมจะปรับ ผมว่า 20 มันยังไม่แรงพอ ผมว่าผมจะปรับให้มันสัก เห็นป่ะ ผมจะปรับให้มันเหลือสัก 15 นี่ แล้วก็ปรับไปเรื่อยผม นี่ ปึ๊บ แล้วก็ปรับอันหลังด้วยผม ปรับแก้หมด ปึ๊บ นี่ นะฟึบ เร็วพอไหมยังไม่เร็วพอ ไม่ถูกใจเอาไป10เลย ไอ้นี่ก็ไว้ที่เลข10แล้วครับผมหลัก10แล้ว ปึ๊บ นี่ ไปที่ keyframe ที่10แล้วดูนะดูความเร็วนะ ปึ๊บนี่ป่ะก็เหมือนการวิ่งมากขึ้น อาจจะมีแบบ ดาวๆตรงไอ้นี่หน่อยอันนี้ก็ไม่แปลกผม โอเค โอเคมาแล้วก็เราได้ keyframe ปุ๊บก็มาทำท่าทางกันต่อ โอเคเดี๋ยวเราจะเร่ง speed ตรงนี้เลยนะผม เห็นไหมครับทุกคนการวิ่งครั้งนี้มันก็เหมือนการเดินผมแต่แค่ปรับ speed ให้มันเร็วขึ้นกับท่าทางที่มันต้องเปลี่ยนเป็นการวิ่ง ก็ให้เราจำลองกับคนที่เราวิ่งจริงๆครับผมแต่คลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะขอบคุณที่มาติดตามรับชมผมต่อไปจะสอนอะไรก็ ติดตามนะครับผมแต่คลิปนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะผม See you โอเคมาเราจะเข้าโปรแกรมแล้วเราก็กดตรงนี้จึ๊บไป แล้วก็มาตรงอันนี้ที่มันรูปเหมือนภูเขาเนี่ย แล้วก็กดอันนี้ แล้วก็กดเข้าตรงนี้ โอเคแล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่รอโหลดกดที่นี่กันโอ้ยลืมตลอดเลยเดี๋ยวขอเริ่มแมปกัน โอเคกดตรงนี้ปุ๊บผมก็รอโหลดไป แล้วแต่ความกว้างของแมปนะ โอเคแล้วก็รอ อาจจะนานหน่อยแต่ก็รอไปเถอะเชื่อผมเถอะ โอเค โอเคนี่ทำได้เมืองอะ นี่คือเมืองที่ผมไปโหลดไว้ นานแล้วแหละโอเคแล้วก็เลือก นี่สีเขียวนี่คือ มันคือการขยายเขตโอ้แต่แหลกมากเลยเนี่ย จัดทรงก่อนจัดทรงก่อน โอ้จัดทรง โอเค นี่ผมวางไว้ตรงนี้นะปึ๊บแล้วก็ขยายนะเขตเอา ก็เลือกพื้นที่ โอเคตอนนี้ ผมจะเอาบ้านหลังนี้นะ โอ้ยากเลย ปึ๊บ แล้วก็ ขยาย โอเคเราเล็งกัน ขยายออกมาปึ๊บ หลุดมาเลย ขยายออกมาปึ๊บ นี่ได้แล้ว ขอบไว้หนึ่งที จึ๊บ แล้วก็ขยายมาเรื่อยๆแล้วแต่ความกว้างเราจะเอาของมันนะฮะ นี่ เดี๋ยวดู ขยายเพิ่ม ลดลดหน่อยอ่ะ เผื่อติดต้นไม้เกินไปขยายเพิ่มเยอะ โอเคแล้วก็อาจจะติดต้นไม้ก็อาจจะเหยียบลงเหยียบขึ้นก็ได้ โอเคแต่ผมแค่นี้น่าจะพอแล้วมั้ง โอเค แล้วก็กด import เลย จึ๊บ อันนี้ให้เราเลือกให้เรากด yes ไปนะผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่แล้วก็ได้แล้ว นี่แล้วก็วางไว้ คลิกหนึ่งทีก่อนนะก่อนเอาลงนี่เราก็จะได้ แบบ เราได้บ้านของในเมืองนั้นมาแล้วที่เราเอาสี่เหลี่ยมทับไว้ ก็ประมาณนี้ครับแต่คลิปนี้ ก็ ลองทำตามดูได้นะผมสำหรับที่แบบว่าลงแบบไม่เป็นก็ นั่นแหละเรา มันก็ลงได้แหละโอเค ไอ้นี่เขามีแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในมาเอเมเตอร์ในการสอนอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้จะมาสอนจัดแสงไฟ แบบ แบบว่าทำได้ง่ายๆ การจัดแสงไฟ ที่ใน Animation Minecraft แนะนำใช้คือการปักในทอส นี่ เราต้องปรับตอนคืนเราจะได้เห็นแสงไฟชัดๆนี่ ใช่ป่ะ แต่ไฟอาจจะสว่างเกินนะ นี่แล้วก็วางไว้ วันนี้จะมาจัดแสงแบบ นี่สปอตไลท์แนะนำไปเรื่อยๆสปอตไลท์จะเป็นทางตรงนะฮะผม ถ้าเกิดมองชัดก็ทำอย่างนี้นี่ เป็นแบบ ขั้นสุดแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะ โว้ย แล้วก็นี่ ก็จัดแสงไฟพยายามดูมุมครับผมเพราะว่ามุมกับองศาเนี่ยเรา ไอตอนเรา กดอันที่2กับอันที่3จะต่างกันเห็นไหม เนี่ยเราก็จะมีความกว้างของแสงอยู่เราต้องดูที่มุม นี่ วันนี้จะมาสอนจัดแสงไฟแบบซีรีส์ คุณเชื่อไหมว่ามีเรื่องผีอะไรนี่แหละตั้งเองอย่าลืมชื่อช่วงเองเลย นี่ผมก็พยายามจัดอยู่ โอ้โหแล้วก็จะมาได้เปิดดูนะ จัดถ้าอยากจัดจนไว้สวยนะมันต้องจัดตามมุมนี่มันแบบ มุมการจัดสีเนี่ยมันคือการแบบเพิ่มอรรถรสในการดูซีรีส์ของซีรีส์หลายเรื่องเลย ทำให้การจัดไฟข้อสำคัญมาก นี่เห็นปะ แล้วผมขอโทษนะเป็นหวัดนิดนึง แล้วก็นี่ จัดตามมุมนะดูไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่จัดเสร็จแล้ว ต่อมาฮะเริ่มจากสีครับผมจะใช้เป็นสีแดง เพราะว่าจะดูน่ากลัวหน่อยอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงิน นี่ให้มันรีมิกกัน อันนี้ก็เป็นสีแดง แล้วแต่คนจะรีมิกเลยนะผม มากดตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ดูปึ๊บ เปลี่ยนเป็นสีแดง อาจจะเป็นสีม่วงก็ได้ แล้วแต่คนจะถนัด ถ้าเกิดว่าซีรีส์ที่แบบแอนนาผจญภัยหน่อยก็จะใช้แบบสีทองทองเหลืองกันมากกว่า นี่แล้วก็มานั่งดูกด นี่ โอเค พอเรารู้มุมรู้อะไรปุ๊บเราก็มาจัดค่อยๆจัดไปเรื่อยๆใช่ป่ะ ก็จะดูน่ากลัวขึ้นแต่จริงๆมาจากข้างนอกเลยนะ นี่ ก็ดูดีขึ้นมั้ง จึ๊บ นี่ ที่ทำให้ตอนคืนดูน่ากลัวคือการใช้สีน้ำเงินนะฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วก็ดู เห็นป่ะ ก็ดูเป็นซีรีส์ของผมมากขึ้นนะ ซีรีส์ชื่ออะไรวะ Do You Believe อะไร It Ghost เนี่ย นี่ประมาณนี้ โอเคฮะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้พวกท่านนะครับผม อยากให้สอนอะไรก็ทักมาแล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดี สวัสดี บ๊ายบาย